เดี๋ยวค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกมเพนกวินกันนั่นเองนะคะ ก็คือให้เข้ามาแล้วบ้างเอ่ย คือวันนี้นะคะเราจะ มาเล่นจนกว่าเราจะได้เป็นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งพี่ลินานะคะได้ตัวใหม่มาแล้ว2ตัวนะคะ ก็คือน้อง วานสีฟ้ากับน้องหมีโคอาล่าปั่นจักรยานเนาะเดี๋ยวรอเกมเข้ากันก่อน นี่เลยนะคะพี่ลินาได้เป็นตัวใหม่มาเลย นี่แหละค่ะ เป็นตัวโดโด แล้วก็ เลโค โนซีบิงโก โกโค่ แล้วก็รูมินนะคะถ้า พี่ลินาอ่านชื่อไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ มาเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเป็นน้องตัวนี้กันเลยนะคะเป็นน้องที่ปั่นจักรยานเร็วที่สุดในโลก ไม่รู้เลยก็โอเคไปทุกคนไปลุยกันเลย ไปกันเลยนะคะ วันนี้ผมมาปั่นจักรยาน เจ้าน้องตัวนี้นะคะก็จะ ต้องการเป็นที่หนึ่งเนาะวันนี้ พี่ลินาก็แอบไปซื้อเจ้าหางมานะคะ ที่ซื้อได้ก็จะซื้อเนาะ ขอเบาเสียงนิดนึงนะคะ เบาลูกเบาเบา โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะต้องการเป็นที่หนึ่งให้ได้นะโอ้ยตกใจเลย พี่ลินาก็จะ กล้องมัวมัวหน่อยนะคะ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ว้าย เจอตัวน้องแมวไว้อุ้ยเพิ่งเจอสองตัวแรกนะ อ้ายตามนะคะจะไม่กด โอเค ได้ที่9เนาะเกือบตายแล้วนะครับ คนที่เล่นเกมเพนกวินก็ คอมเมนต์ลงด้านล่างเลยนะคะ เกมจะค้างๆหน่อยนะคะวันนี้ วันนี้น้องซิ่ง เนี่ยบอกว่าแกไม่เคยเห็นสปีดใช่ไหม ปักปิวปักปัก เกมใครเล่นเกมเพนกวินอยู่ช่วยบอกมาด้วยนะคะอุ้ยรอ นี่คนอะไรอ่ะขอดูไว้ คนนะคะ หนึ่งดาวหนึ่งดวง ไม่นะ ไม่นะ ไม่อะ นี่นะคะพี่นะก็มีโอเค มาวินจ๋ามาวินจ๋าพี่ได้ตัวกระรอกแล้วนะ ชอบมาวินบ้างเอ่ยนี่มาวินพี่ได้ตัวนี้แล้ว ทุกคนค่ะพี่ลินนานะคะได้ตัวน้องเยอะมากเลยนะคะก็คือ นี่มาวิน เราเล่นหรอกยังไม่ได้นะคะตอนนี้พี่ลินนาได้เป็น น้องกระรอกทุกคนค่ะเดี๋ยวพี่ลินนาจะเอาคืนมาวินนะคะ นี่เชวิ่งใช่เนี่ย
ฮะ ไม่นานมันลากไปถึงตัวคนอื่นได้นะ
เอ้ยโจมินยามาเลมุบา
โอ้ไม่
อา สมินยามาเลมุบา
มีทั้ง
ไลออนคิงมาแล้ว ไลออนคิงหางกระดิก
บุก
ไม่ใช่แหละ นั้นมันไลออนคง ว่าไงคุณมาคุง คุณมาคุงตอบหน่อย
สวัสดีครับ ตอนนี้น้องชาเขียวกำลังเล่นเกมอยู่ครับ
ไว้ ทุกคนผมไม่รู้เวลากับชนนะคะ มีคนมาวินฆ่าใครก็ไม่รู้นะ
ฆ่าพี่
ฮะ
ฆ่าพี่
ไม่ฉันยังไม่ตาย
เป็นข้าวโกตัวโกโก้
โกโก้ไม่ได้เล่นวันนี้โกโก้ไม่ได้เล่น
โกโก้เล่นแต่ Free Fire เหรอ
ใช่ มีใครรู้จักโกโก้บ้างหรือเปล่านะคะเป็นเพื่อนพี่ลีนาเอ
น้องมาวินใช่ไหมครับ
ง ใช่แล้ว น้องมาวินเป็นน้องพี่ลีนานะคะส่วนโกโก้นี่คือเป็นเพื่อนของลีนาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลีนาเนาะ
มาอีกแล้วตัว อ๋อพี่
ว้าย
อยากได้
นะคะเมื่อกี้กำลังแคปหน้าจอให้มาวินอยู่ น้องมาวินอยากเก็บ นี่นะคะตัวเด่น ของที่นี่นะก็คือตัวในเซิร์ฟนะคะ นี่คือตัวในเซิร์ฟเป็นตัวแบบแพงมาก คือตัวนี้ไม่มีใครสามารถได้นะคะทุกคน คือใครเล่นเกมเพนกวินบ้างนะคะใครรู้จักมิลินาบ้างเอ่ย มิลินา7 ขวบนะคะบอกไปตรงหน้าจอแล้วเนาะ
ส่วนน้องมาวิน
น้องมาวิน4 ขวบจ้าเพิ่ง4 ขวบนะคะน้องมาวิน
เพิ่ง 4 ขวบ วิ่ง
วิ่งเร็วมาก
ช้ามากเลย คน
โดดปัดเหนียวเลย
เด็ก4 ขวบอะไรมันวิ่งเร็วขนาดนั้น
มาให้เกือบชน
ให้เกิดชน
ทุกคนค่ะใครอยากให้น้องมาวิน5 ขวบเร็วๆก็ช่วย คอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ว่าน้องมาวินว่า5 ขวบวันไหน
<laughs> ว้าย